พี่โยนี่มันอะไรกันอะ
อะไรเหรอไอติม
คนนี้ใครอะพี่
ใครอะที่รัก
น้องที่รู้จักอ่ะ
อ้าวแล้วที่ผ่านมามันคืออะไรอะ
ฉันเป็นห่วงแกนะเว้ย
แกไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ฉันดูแลตัวเองได้แกอะดูแลตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
เฮ้ย นั่นมัน ใช่ปะ สวัสดีติม
อ่าเออแล้วเรนนี่อะไม่มาเหรอ
เรนนี่เหรอ
อืม
คงมาสายตามเคยอ่ะ
อืม
เออไอติม
หืม
ฉันว่าแก เลิกยุ่งกับพี่โยอะไรนั่นดีกว่าท่าทางเขาดูเจ้าชู้ไงก็ไม่รู้นะ
ทำไมอะแกอิจฉาเขาเหรอที่เขาหลอกกว่าแกอะ
เฮ้ยฉันไม่ได้อิจฉาแกนะเว้ยฉันเป็นห่วงแกฉันไม่อยากให้แกเสียใจอะนะแกอย่าไปยุ่งกับพี่เขาเลย
หลุย ฉันคิดว่าแกควรเลิกยุ่งกับฉันดีกว่าแกควรเอาเวลาไปติวหนังสือสอบปลายภาคดีกว่านะ
เฮ้ยทำไมแกพูดแบบนี้วะฉันเป็นห่วงแกนะเว้ย
แกไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ฉันดูแลตัวเองได้ แกอะดูแลตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
อะไรวะ
เอ้า ไอติมเป็นไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกไปกินข้าวเถอะ
แกยังไม่บอกเขาใช่ปะ ทำไมแกไม่บอกเขาไปเลยอ่ะจะได้จบจบจะเก็บไว้อย่างนี้คนเดียวทำไม
แกคิดว่าฉันควรจะบอกไอติมมันดีไหมวะ
ก็บอกไปเลยสิแกเนี่ยมันเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะแค่ไม่กี่เดือนเองเดี๋ยวแกก็ไม่เจอหน้ากันละ ก็บอกกันให้จบจบจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ
อืมอย่านานนักนะเดี๋ยวมันจะเสียเวลา
โอเคขอบคุณมาก
อืมงั้นก็ไปกินข้าวเถอะไป
ไป
พี่โย นี่มันอะไรกันอะ
อะไรเหรอไอติม
คนนี้ใครอะพี่
ใครอะที่รัก
น้องที่รู้จักอะ
อ้าว แล้วที่ผ่านมา มันคืออะไรอะ
พี่ไม่เคยบอกนะว่าเราเป็นอะไรกัน สำหรับพี่แกก็คือน้องคนหนึ่ง แค่นั้นเอง
ไปกันเถอะที่รัก
มานั่งอะไรคนเดียวอ่ะ นั่งด้วยได้ปะ เป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้าเศร้าจัง หึ แกเป็นอะไรอ่ะ
ฉันโดนเทอะดิ
ใครเทอ่ะ
พี่โยไง
เฮ้ย ฉันก็บอกแกแล้วแกก็ไม่เชื่อ ไอ้หลุยก็บอก เป็นไงล่ะ ทำใจเถอะนะ ฉันคิดว่าแก ยังมีคนอื่นอีกนะที่เขารักแล้วก็เป็นห่วงแก อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ก็ลองคิดดูดีๆแล้วกัน
บอกมาเถอะแก อย่าลีลา
ฉันจะบอกแกให้เอาบุญแล้วกัน ก็ไอ้หลุยไงจะใครล่ะ แกไม่เห็นหรอ มันห่วงใยแกมากเลยนะแกจะทำอะไรมันก็คอยรับคอยส่ง แกจะทำนู่นทำนี่ทำนี่หน่อยทำนู่นหน่อยมันก็คอยเป็นห่วงแก ทำไมฉันจะไม่รู้ ฉันน่ะเป็นเพื่อนมันมากี่ปีแล้ว แค่เนี้ยฉันดูออก ก็อยู่ที่แกแล้วแหละแกลองคิดดูนะ ว่าแกจะสนใจคนที่เขาไม่ห่วงใยแก หรือแก จะสนใจคนที่เขาแคร์แก ดูแลแกตลอด ฉันไปละ
มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวอ่ะ
ฉันก็มายืนรับลมแถวนี้แหละ
อืมไม่เบื่อเหรอ
ฉันก็ ไม่เบื่อหรอก
เออเรนนี่อ่ะบอกฉันหมดแล้วนะ ตอนเนี้ยแกยังชอบฉันหรือเปล่า
เรนนี่นี่ ปากไม่ดีจริงๆเลย
อืมแกว่าอย่าว่ามาสิ แล้วแกให้โอกาสฉันได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย ฉันว่านะ เราเป็นเพื่อนกันดีกว่า ไอ้ความสัมพันธ์แบบเพื่อนเนี่ย ฉันคิดเรามันยืนยาวที่สุดแล้ว อืม นั่นแหละเป็นเพื่อนกันน่ะดีแล้ว เอาเรนนี่
แหม
ว่าไง
สองคนเนี้ย มายืนจู่จีอะไรกันคะ
ไม่มีอะไรหรอก
บ้า
เอาแล้วมาทำอะไรกันนะ
ยืนคุยกันเฉยๆเนี่ยก็รอแก
อ่ะ
เฮ้ยงั้น เราไปหาอะไรกินไหมไปปะ
ไปกินก็ได้
ไป
ได้
พี่โยนี่มันอะไรกันอ่ะ
ต้องตอบว่าอะไรอ่ะ
หลุยเรนนี่ยังไม่มาเหรอ
ฉันยังไม่ทันนั่งเลยเธอรีบพูดทำไมอ่ะ
เออนอนแบบนี้ก็ถามไม่ได้หรอ
ร้อนนะเรา เออไอติม
โอ้ย
แล้วเธอจะยิ้มทำไมอ่ะ
ยิ้มทำไมอ่ะ
เปล่าจะ
มันเป็นอะไรไม่เจ๊
กูอยากดีด
คุณผู้กำกับผมไม่ผมสั่งคุณไม่ได้อยู่แล้ว
อย่าขำน้องนะฮะเดี๋ยวน้องเสียเซลล์นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาอีพี่เลย
โอ้ยกระโปรงมันก็แน่นอยู่เนาะ
แล้วก็มีคนโหลโหลโหล
เดินชมนกชมไม้มาเรื่อย
ไฮไลท์ขึ้นมากเลยอะเต็มหน้าเลยอะ
โอ้ย
หน้ามันปะ ตรงพี่หลุยอะมันพี่หลุยตบเอามือตบ ตบทำอะไรทำไปหน้าตัวเอง